ก็เพิ่งมาติดตามอาการกันไปสดๆร้อนๆนะครับ
อือฮึ
ก็เป็นเคสผู้หญิงอายุ แปดสิบเอ็ด ปีนะครับ
อืม
ก็ ลูกหลานก็พามาด้วยเรื่องว่าเออเริ่มจะจำอะไรไม่ค่อยได้ละ
อืม
นึกไม่ค่อยออกว่าเอ๊ะเมื่อเช้ากินอะไร
อืม
จำไม่ได้ว่าเอ่อไปทำอะไรมาหรือว่าทำสิ่งนี้ไปแล้วเหมือนว่าเอ๊ยยังไม่ได้ทำนี่นาแต่ลูกหลานยังจำได้ดีจำหน้าได้ครบทุกคนนะครับ
อืม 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 อืม
แล้วก็ เอ่อบ่นว่า เหมือนมีคนมาขโมยของ เหมือนมี
อืม
คนมาขโมยของแต่จริงๆแล้วถามลูกหลานก็ไม่มีนะครับก็สรุปว่าหลักๆของ
อืม
อ่า ผู้เอ่อคนไข้คนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องเริ่มมีอัลไซเมอร์หน่อยๆละเริ่มมีไม่ใช่อัลไซเมอร์เป็น
อืม
dementia นะครับยังไม่ถึงภาวะอัลไซเมอร์คือจำอะไรไม่ได้เลยก็เป็นมีภาวะ
อืมอืม
dementia หน่อยๆละ นะครับอ่าแล้วก็มาซักประวัติกันก็คนไข้คนนี้เขาก็กินอาหารไม่ค่อยได้เยอะนะครับ
อืม
ก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆกินอาหารได้เล็กๆน้อยๆคือเขาบอกว่า
อืม
อาหารที่ไปไหว้เจ้าที่อ่ะยังเยอะกว่าที่อาหารที่เขากินในแต่ละมื้อซะอีกเราก็แปลว่า
โอ้อืม
มันเป็นปัญหาหนึ่งนะในคนที่อายุเยอะขึ้นกินอาหารไม่ค่อยได้นะครับ
อืม อืม
ก็เลยทำให้ ตัววิตามินเกลือแร่เนี่ยพร่องไป
อืม อืม
แล้วเขาก็จะกินเสริมเป็นตัว อาหารทางการแพทย์นะครับ
อืมอืม
ตัวนั้นเนี่ยก็บอกว่าน้ำตาลสูง กินได้แต่ว่ากินแทนมื้ออาหารไปเลย
อืม อืม
ไม่ใช่แบบว่าคุณแม่กินอาหารได้สามมื้อแล้วก็เอานี้มาอีโอน้ำตาลสูงมากนะครับ
อืม
อ่า
ครับ
สุดท้ายเราก็อ่ามาซักประวัติกันปรากฏว่าสาเหตุหลักๆน่าจะเกิดจากสารอาหารหรือว่าวิตามินไม่ได้เพียงพอ
อืม อืม
แล้วก็เวลากินทีก็กินได้นิดเดียวเพราะว่าฟันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับก็เลยต้องกินเป็นอาหารชงอาหารน้ำไป
อืม
คราวนี้เราก็ได้มาเจาะเลือดดูระดับฮอร์โมนด
อืมู
ตัวผลเลือดทั้งหลายเนี่ยโอ้ก็เป็น
อืม
ผลเลือดก็ดีทุกอย่างเลยนะครับยกเว้นตัว growth hormone
อืม
growth hormone จะต่ำๆหน่อยเนื่องจากว่าอายุเยอะด้วยแล้วก็ทานอาหารได้น้อย
อืม ครับ
growth hormone เนี่ยจะหลั่งได้ดีก็ต่อเมื่อเรากินพวกโปรตีนเยอะนะครับ
อืม
อ่าสรุปท่านนี้เราก็ได้ให้ปรับพฤติกรรมนะครับ ลดอาหารที่ ไม่น่าเชื่อเลยว่ากินบ่อยนะครับคือนมข้นหวาน แกชอบ
อืม
เอาไมโลใส่นมนมข้นหวานนะครับเออก็ปรับพฤติกรรมกัน
โอ้อายุแปด อืมอายุแปดสิบยังกินนมข้นหวานอยู่เหรอฮะ
เออใช่ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อ แสดงว่าติดมาตั้งแต่ตอน
อ่า ก็น่าจะอย่างนั้นแต่ยังดีนะคอเลสเตอรอลไม่ได้สูงนะครับ
<laughs> เอออืม
คอเลสเตอรอลไม่ได้สูงเท่าไหร่ อ่าถ้าจะกินเล็กๆน้อยๆเอาใส่ อะไรพอให้มันมีรสชาติอ่ะคนสมัยก่อนก็จะใส่โอวัลตินใส่กาแฟจะเป็นนมข้นหวานเนาะ
เออเออฮะ
กาแฟโบราณ
อืมเข้าใจละอืมเข้าใจ
อ่ะเราก็ไม่ว่ากันก็ยังเราก็ขอให้ได้กินได้นะครับ
อืมอืม
อ่ะแล้วคราวนี้ผมก็ได้ให้กลุ่มวิตามินทั้งนั้นเลยไม่มีสมุนไพรนะครับก็จะเป็นวิตามิน
อืม อืม
B โคเอนไซม์
อืม
คิว สิบ วิตามิน B เนี่ยเป็นตัวที่
อืม
ช่วยเรื่องระบบเผาผลาญพลังงาน
อืม
ใน Krebs cycle นะครับในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตเพื่อให้ได้พลังงานให้ได้สมองได้เผาผลาญพลังงานเยอะขึ้น
อืม อืม
ให้กลุ่มโคเอนไซม์ คิว สิบ ตัวที่เป็น ให้พลังงานต่อเซลล์ในไมโตคอนเดรียในสมองด้วยนะ เราก็ได้ให้วิตามินตัวอื่นไปอีกก็ไม่ได้เยอะนะครับประมาณหก
อืม
หก เจ็ดตัวแล้วก็ทำให้นอนหลับดีขึ้น
อืม อืม
พอติดตามอาการมาได้สามสัปดาห์เนี่ย ยังไม่ได้ใช้อื่นเลยครับ
อืม อืม
ยังไม่ได้ chelation ยังไม่ได้ให้สเต็มเซลล์ยังไม่ได้ให้พวกเซลล์บำบัดตัวอื่นเนี่ยปรากฏอาการดีขึ้นเยอะมากแล้ว
อืม อืมแค่ nutrition อย่างเดียว
อาการดีขึ้นเยอะมากเลย ใช่ครับให้แค่วิตามินอย่างเดียวเลย
เออ เออก็ส่ง
วิตามินที่จำเป็นที่ต้องได้รับอ่าให้จุลินทรีย์ให้ยาให้เอนไซม์ช่วยย่อยอาหาร
อืม อืม
นะครับ ทุกอย่างก็พอเราเขาดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นย่อยอาหารได้ดีขึ้นได้รับวิตามินเข้าไปทดแทนเนี่ยอาการทางสมองจากที่สมองไม่ค่อยมีพลังงานไม่มี
อืม อืม ได้รับสาร อืม อืม อืม
energy คิดอะไรไม่ออกลืมดีขึ้น
ผมผมทายนะครับพี่หมอต้น เขาต้องบอกว่านอนหลับดีขึ้นเดานะ
ใช่ครับเขานอนหลับดีขึ้น
ใช่ไหม อ่าพอนอนหลับดีขึ้นปุ๊บ
ใช่
อ่ะมันก็ส่งผลต่อฮอร์โมนอื่นๆเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะโดมิโนทั้งทั้งทั้งแถบเลย
อ่า แล้วเรา พอผลตัว growth hormone มาเราก็ได้ให้ตัว growth hormone
อืม
มันไม่ใช่ growth hormone ที่เป็นฮอร์โมนเอาไปปั๊บเป็น growth hormone นะครับก็จะเป็นกลุ่มกรดอะมิโนที่เมื่อกินเข้าไปแล้วจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้าง
อืมอืม อืม
growth hormone ได้เยอะขึ้น
อืมจะเป็นวัตถุดิบแล้วก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุน
อ่าเป็นวัตถุดิบ
อืม
เพราะว่า growth hormone ในคนสูงอายุเนี่ยจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อไม่ฝ่อไม่ลีบเร็ว ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับ
อืม อืมโอ้โหนี่ถ้าบอกว่า visit ครั้งแรกแล้วก็อันนี้คือ follow up ครั้งแรก
ครั้งที่สอง อ่าใช่ครับ
อ๋อ แค่สามอาทิตย์ยังไม่ถึงเดือนเลย
ใช่ครับ
โอ้ นี่เหมือนปาฏิหาริย์เหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ท่าทางพ่อ
ก็เป็นปาฏิหาริย์สำหรับครอบครัวเขาอะครับนะครอบครัวเล็กๆที่เราพอจะช่วยได้
อืมนี่ผมนึกจินตนาการนะนะว่านอกจาก เอ่อคุณคุณป้าแล้วกันนะคุณป้าคุณยายท่านเนี้ย ญาติพี่น้องนะครับลูกหลานที่พามาเนี่ยน่าจะ คือหน้าตาวันที่มากับวันที่มาที่ครั้งที่สองเนี่ยคงจะคนละแบบเลยแหละหน้าตาคนที่มาพามานะ
ใช่
โอเค
คือหมอชอบบอกว่าวิตามินเกลือแร่ไม่ใช่สิ่งจำเป็น
อืม
มันอาจจะไม่จำเป็นสำหรับคนอายุน้อย แต่ถ้าผู้สูงอายุที่กินอะไรไม่ได้ ย่อยอาหารไม่ดี ดูดซึมอาหารไม่ดี การได้วิตามินเกลือแร่เข้าไปช่วยเนี่ย มันทำให้เซลล์ทำงานได้ดีขึ้น อาการเขาดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าวิตามินเกลือแร่เสริมไม่มีประโยชน์
อืม
มันอาจจะ ไม่ใช่สำหรับทุกคน
อืม อืมโอ้ถ้าเกิดผมพูดในมุมมองของคนที่ไม่ใช่แพทย์นะ ถ้าสมมุติว่าเอ่อไอ้พวกสารอาหารพวกเนี้ยยังไงเราก็ต้องได้รับจากหมายหมายถึงว่าถ้าเกิดเรา เราจะเอาเข้าไปจากข้างนอกอะเราไม่มีทางที่อยู่ดีมันจะสังเคราะห์ขึ้นมาได้เองได้ใช่ไหมมันต้องได้จากอาหาร เพียงแต่ว่าถ้าจากอาหารธรรมชาติมันไม่พออะหรือบางคนอาจจะไลฟ์สไตล์หรืออาจจะแบบ malnutrition มากๆเนี่ยการ เลือกที่จะรับสารอาหารที่เป็นรูปแบบเม็ดนะครับหรือ หรือฉีดอันนี้ผมผมไม่แน่ใจว่าอาจจะมีหรือเปล่านะ มันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ หรือโดยเฉพาะคนที่มีอาการแบบหนักอย่างเงี้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่การป้องกันนะแต่คุณยายคนเนี้ยรักษานะเขาเริ่มมีอาการที่จะเรียก เอ่อเป็นอัลไซเมอร์ระดับแรกๆแล้วมั้งเนี่ย โอเค โอ้โหเห็นภาพเลยครับโอ้ระหว่างนี้ท่านไหนมีคำถามนี่ส่งคำถามมาได้นะครับเรื่อง เอ่อเคสที่พี่หมอต้นเล่าให้ฟังเมื่อกี้ อ๋อคุณนายนาตอบกลับมาละขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่ายินดีครับ
<laughs> โอเคงั้นเอ่อ